สวัสดีฮะทุกคนนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ
เออกาย
ใน Mod Archer อะไรไม่รู้ครับ
เออผมกิมนะครับผมก็วันนี้ผมจะเอ่อมา มาพาคุณกายเล่นนะครับผม ก็
บอกให้
ขี้เกียจขี้เกียจเล่นเองนะครับผมก็ให้มาเล่นแทนครับแล้วผมเป็นคนพากย์แทนครับ
กูกูอยากจะบอกว่ามึงไม่เอาไมค์จ่อปาก มึงตอน ลงคลิปเสร็จมันก็
จริงอ่ะเอ้ยเมื่อกี้ก็จ่อ
ต้องจองงี้ เออ แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเราเล่นต่อ
เดี๋ยวไปอ่านเขาเดี๋ยวไปอ่าน
ครับ
เดี๋ยวข้าเล่นต่อเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต่อ
ข้าเล่นก่อน
แล้วก็เราก็ตัดต้นไม้
ไปไปไป
แป๊บนึงเฮ้ย
แรกทีเดียวเอ้ยแป๊บนึงเราต้องเอา pickaxe ก่อน pickaxe pickaxe
นี่เหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าของ
ก็คือเราต้องไปหาที่ขุดก่อนใช่ไหม
อันนึงอันนึงกายขอขอขอ
ต้องสร้างของครับ อืมอืมอืม อืม
ขอยอมรับนะครับว่าแรกๆนี่เสกนะครับ
ยอมรับเพื่อใคร
มา
เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวคนดูเขาจะหลับเอา
เออต้อง
อ้าว
one two three ป๊อกกี้
ต้องพูดเร็วๆด้วยเดี๋ยวไม่งั้นคนดูจะหลับเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นะครับ ก็เราก็ขวานขวานขวาน
pickaxe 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 โว้ย
นี่เหรอ
อันนั้นอันนี้จะเป็นตัวสำหรับแอร์นั่นนะครับ เออต้องระวังไอ้กะระวังหน่อยเดี๋ยวร่วง
โอ้ เหรอ
เดี๋ยวตกโลก
ตกโลกด้วย
เรากลับโลกเดิมเลยนุ้ย
ไม่กลัวครับ
ไอ้กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
เออไม่กลัวไม่กลัวแต่รู้แค่ว่า
เฮ้ย
ไม่กลัวตายเลยไง
นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ
แร่นะครับนี่คือแร่นะครับ อันนี้จะใช้แทนชอชในสวรรค์นะครับ และในสวรรค์ไม่ต้องไม่มีกลางคืนนะครับดังนั้นไม่ต้องทำเตียงนะครับถ้าทำเตียงแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาบอกกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองครับมันจะเกิดการดูรุ่มใน ดี เอ็น ครับ
มีตัวอะไรขี่ได้บ้างไหมอาเชอร์เนี่ย
ไม่รู้
อันนี้มันทำไม่ได้อะ
เออตัวนี้ไอตัวแรกสีเหลืองนะครับเป็นตัววิทำทอชนะครับในสวรรค์นะครับ
มันทำไง
ก็วิธีทำก็ทำเหมือนทอชเลยครับก็วางตัวนี้ไว้แล้วก็วางตัวนี้ไว้ข้างบนนะครับจะได้ทอชมาครับ
นะมันเป็นยังไง
มันก็สว่างนะครับผมมันจะสว่างอ่อนๆเหมือนกับตอนเช้าๆครับสว่างสวยงาม
มากวะ
แต่ก็มันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีครับเพราะผมไม่ค่อยชอบ เออคุณกายเปิดเป็น normal เหรอครับ โอ้ no เออดาบที่ถือนี่ก็เสกนะครับเสกมันหมดนะครับเยอะแยะครับ
ดูสิ
นี่เป็นการเล่นครั้งแรกนะครับดังน้อยดังนั้นขอเสกหน่อย
อีกห้าที
เอออีกสักพักหนึ่งนะครับก็เราก็จะขอตัดไปคลิปที่สองนะครับผม ก็อีกประมาณห้านาทีนะครับผมเพราะมันไม่รู้เป็นอะไรล่วง
เลื่น
เออ
บอกแล้วว่าเลื่อนแม่งมันเลื่อน
คนดับ game mode game mode เร็วกดว่าลงไป game mode เลยนะครับเราจะ game mode ทันทีที่เราถึงนะครับเราจะได้ไม่ตายนะครับผมถ้าเราตายเนี่ยเอาชิปนะครับ
เกมหมดเกมหมดเอ้ยมันลงช้าๆไม่ใช่ไง
เกม เกม
มันลงช้าๆลงช้า
ไม่รู้แหละเกมไว้ก่อน
ลองลงไปก่อนดิ
ไม่เอาโว้ยน่ากลัว
เฮ้ย มันมีเมฆ
มันมีเมฆ
อ้าตกตกนรกครับ
โอ้ยเราสวรรค์เราน่ากลัว
นี่มันมีเมฆ มันมีเมฆ
มันมันจะตกตายเนี่ยเออเอาไม่ตายโชคโชคโชค
เออ เอามา
เราจะขึ้นไปใหม่นะครับเออเอฟหนึ่งกายขุดหินก่อน ขุดหินข้างล่างเนี่ยแหละ
มาเหรอ
ปรับมันเช้าดิแล้วก็ขุดหินไป
ปรับไม่ได้ไม่ต้องปรับ
ขุดหินก่อนขุดหินก่อน เอาดับตัด ไม้เอาไม้
เฮ้ยก็อันนี้ดิ
ไม้เออลงไปเก็บไป เอาตัวเนี้ยขุดเอาเพราะว่ามันจะให้ใช้อาของไออาร์เชอร์ขุดของในโลกนะมันจะช้าเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ว่าในอาร์เชอร์จะดีขนาดไหนมันก็ช้านะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมถ้าของในโลกไปใช้ในบนอาร์เชอร์ของจะพังเร็วมากนะครับ
ฟังเร็วใช่ไหมจัดไป
บ้านเมืองแตกต่างกันระหว่างสองโลกนะครับโอเคเข้าใจนะครับ
มันจะ
เออแต่ถ้าทำของในอาร์เชอร์ของของอาร์เชอร์รู้สึกว่ามันจะได้ของที่ดีกว่ามันจะพังช้ากว่านะครับมั้งนะครับไม่แน่ใจลืมไปแล้วช่างมันเถอะ
เรื่อง
เกียนที
เฮ้ยเกมอะไรวะแต่เกม
เออตอนนี้ก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวกายไปหาไอ้กล่องของขวัญดิ ก็เดี๋ยวเราจะเดินหากล่องของขวัญนะครับเป็นของที่ดีนะครับผมแต่ก็มันก็ชั่วครับแรงรุนแรงมากถ้ามันถ้าเราซวยไปนะครับ ถ้าเราซวยเออไปเก็บไม้กายเมื่อกี้ไม้คุณอะ เราจะทำการตีนะครับ อ่าได้ของครับผม เกมนี้อยู่ครั้งแรกที่มาเล่นนะครับโดน ที เอ็น ที ครับผม ดูรูปหายกระตา
มันลื่นนี่หว่า
ถ้าเป็นทรายทรายจะลื่นนะครับ
ตาย
ทรายทรายลื่นมากครับ อย่าไปยุ่งกับมันครับ ถ้าคุณลื่นลงไป <laughs> คุณก็ชีพครับผม
คือแค่สองโลก
อย่าเอาดาบตีเลยครับ ดาบมันทำยากนะเฮ้ย
เอาเหรอ
ถ้าเราตกไปทีนึง ถ้าเราตกไปทีนึงเราก็จะมีมีมีเมฆรองรับเราอยู่ครับ เออ เราจะลงแบบ เออ เขาจะเรียกว่ายังไงเดียช่างแม่งเลยเออ ใช่ เป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้า เราเป็นพระเจ้าครับ แล้วก็ลงมาอย่างช้าๆ แล้วก็ตาย
ยาพีแอ็ก
เปล่าวะ โอ้ย โอ้ย
ขุดระวังพื้นด้วยล่ะ เออกายขุดระวังพื้นด้วยนะครับผม ถ้าคุณไม่ขุดระวังพื้นเดี๋ยวคุณชิปนะครับผม
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ถือ
เออเราขุดลงไปข้างล่างเรื่อยๆครับผมขอท้า
จัดไป
เลยมันเลยลูกคอ
ไปเรื่อยๆดิ
ชิบหายอือ
ไม่ต้องเปิดคลิปที
ครีเอทีฟเราจะเปิดไหมครับ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
แน่เลย
ไม่ครับไม่
คุณตายอะโอกาสตายคุณสูงมากนะครับ
ก็เอ้ยไม่ต้องเปิดดิ
ขึ้นสวรรค์
เราจะบินขึ้นตลอดครั้งหนึ่งนะครับ
อะไรวะ
เราจะลงอย่างเบาบาง
เฮ้ยมันบังคับได้ด้วยเว้ย
ก็นะครับ เออเราบังคับได้ เอ้าเฮ้ย เราอยู่ไหนอะ
อ้าว
เอ้าเฮ้ย ประตูอาเชอร์ ลงอยู่ข้างบนเลยนี่หว่า
เข้าใหม่ ก็ขอ
เราจะเข้าใหม่ครับ เออ ครั้งนี้เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้โอกาสหน้านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ